มากันที่คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ สิบสอง กันหน่อยดีกว่านะคะ เขาชื่อตอนว่า Multi Bird ใช่ปะซึ่งนอกจากเขาจะจัดเต็มความอลังการใด
อืม
ๆ ของพี่เบิร์ดซุปตาของเราแล้วเนี่ยนะคะ เขาก็ยังมีอีกหนึ่งจักรวาลธงชัยที่ต้องเรียกว่า
เพราะมันมีหลายจักรวาลใช่ไหม
อ่า
ใช่ที่วันนี้อยากนำเสนอมาก
อ่า
ๆ นั่นก็คือจักรวาลนีโอโกบุริ
ฮะ
อ๋อไม่แล้วก่อนหน้านี้ที่ปล่อยภาพมา
ใช่
ว่ามีโอโกโบริแล้วเนี่ยใครจะ
เออ
ค่ะ
เป็นฮิเดโกะอ่ะ
ใครจะเป็นอังสุมาลินนั่นแหละ
โอ
ตอ้นนี้คือขอ
เออ
spoil นิดนึงนะคะว่างานนี้นางเอกคือตัวฮิเดฮิเดโกะทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ ก็คือนางเอกของโกโบริ
อ่าอ่า
เออเออ
เนาะ
ฮะ
ก็คือเป็นอีกนามหนึ่งของอังสุมาลินเนาะ
อ่า
ตอนนี้เขามาบอกแล้วนะคะว่า โอ้โห
ยังไง
ฮิเดโกะมี สาม คนไปเลยค่ะ
สามคน
มี สาม คนไปเลย
มันจะสามได้ยังไงก็ต้องมีคนเดียวไม่ใช่เหรอ
แต่คุณขาจะ สาม คนแบบไหนแล้ว สาม คนที่ว่าจะเป็นใครบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Loving you too much, so much, very much right now ไม่รู้ว่า
แค่มีพี่เบิร์ดธงไชยก็ทำให้คอนเสิร์ตแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ครั้งที่ สิบสอง สนุกล้นใจแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ในเมื่อขึ้นชื่อว่าเป็น Multibird พี่เบิร์ดก็เลยขอชวนเหล่าสาวๆ มาอยู่ในจักรวาลนีโอโกโบริ แต่ไม่ได้มาแค่หนึ่ง เพราะงานนี้มีฮิเดโกะถึง สาม คนเชียวละค่ะ
I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eye
ความเป็นฮิเดโกะของเราเหรอ จริงๆอิงอ่ะก็เคยดูใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเราเลย <laughs> พี่ซานิเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างสนุกสนานเฮฮาแบบยิงมุกอะไรอย่างเงี้ยนะอิงก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วเนี่ยโกโบริไม่น่าจะชอบแบบนี้ ส่วนวีวีเป็นคนที่แซบเกินไป วีแซบวีแบบว่าเซ็กซี่ คืออิงว่าแบบฮิเดโกะเนี่ยเขาไม่เซ็กซี่ค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่ตรง character สุดเนี่ยก็ต้องเป็นอิงค่ะ
ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวย แม้เมฆหมอกมัวโว้โว้
อิงเขาเป็นเด็กที่เป็นคนร้องเพลงเพราะมากครับ acting ได้ด้วย แล้วก็ทำอะไรก็ทำทำอะไรก็ทำหมดเลยครับ
แค่หนูเปลี่ยนชุดหนูก็เป็นฮิเดโกะแล้ว เออ
ใช่โคตรสวย แฟนๆ ของโกโบริทุกคนนะครับ คนนี้ก็เป็นหนึ่งในฮิเดโกะคนนี้สวย คนนี้ร้องเพลงดี คนนี้ตาสวยหน้าสวยปากสวยจมูกสวย สวยหมดเลยครับ
ปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเคยดูโกโบริดูฮิเดโกะเราอาจจะเห็นภาพเดิมๆ นี่คือภาพใหม่หมดเลยค่ะ คุณจะไม่รู้เลยว่าฮิเดโกะจะมาในรูปแบบไหน ก็คือเราเอารูปฮิเดโกะเนาะไปให้หมอศัลยกรรมดูเลย ใช่ไหมคะ คือเราอาจจะแบบว่าไอความสามารถหรือร้องเพลงเราก็ได้ประมาณนึงแหละ คือเราไม่สู้ด้วยความเรียบร้อย เราสู้ด้วยความน่ารักดีกว่า บอกเลยว่าวีกับอิง อย่าประมาทพี่นะลูก
Oh yeah too much so
แล้วเขาเป็นคนสวยสำคัญที่สุดเขาสวยเขาเซ็กซี่เขา
พี่เบิร์ดไปดูตรงไหนมานะ
พี่เบิร์ดอยู่ตั้งแต่สมัยนั้น <laughs> พี่เบิร์ดหวั่นไหวหมดเลยครับ หวั่นไหวหมดเลยแต่ว่ากาซานี้เนี่ยเห็นอะไรเยอะกว่าใครครับ
ส่วนฮิเดโกะของเรานะคะ ก็จะต้องเป็นนางเอกที่สุด เราพูดเลยว่าคนอื่น พี่ซานิกับอิงเหรอ เป็นฮิเดโกะเวอร์ชั่นที่แบบว่าก๊อปปี้มาเราน่ะตัวจริง เราไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ มันมาจากข้างใน เพราะฉะนั้นสองคนนั้น พยายามเยอะหน่อยนะคะ ขอโทษด้วย
เธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมหรือไม่ดวงใจฉันปลิว
พี่เบิร์ด happy มากพี่เบิร์ดมีความสุขมากเพราะพี่เบิร์ดเคยร่วมงานกับน้องแล้ว
กลับมาเจอกันครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นแบบรูปแบบใหม่
ถูกต้องเลยแล้วก็
ครั้งนี้สนุกกว่าเดิมเพราะว่ามันเป็นแบบเบิร์ดเบิร์ด
น้องสาวสวยขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือหนึ่งในฮิเดโกะครับ
ค่ะ ที่เป็นตัวจริง
เชื่อตัวจริงอีกสองคนนั้นเป็น
ตัวปลอมค่ะ
ตัวปลอม
ใช่ค่ะ
ใครที่ยังไม่มีบัตรต้องรีบหน่อยแล้วล่ะค่ะ ซื้อบัตรกันได้ที่ All Ticket ทุกช่องทางเลยจ้า
และเจอกัน